ใครต่ออยู่นั้นวะเนี่ยไอ้เหี้ย
You shall not pass.
เรามาอย่างสันติ
ต่อไปต่อไป
จับไว้
โอ้ลิงชอบเทคโนโลยี
นี่แน่เทคโนโลยีไอ้ควาย เนี่ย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 
โอ้โอ้โอ้
เออว่ะ
ไม่ต้องเถียงกันตายทุกคน
นี่กาวแม่ง เฮ้ยไอ้ไอ้หมานี่มันควายอะไรโอ้ย
โคตรน่ากลัวเลยแยกไปดูมาแล้ว
ทำอะไรนัดวะ
ลาชิลี่ลาชิลี่
ปล่อยกูไงเออ
ใครต่ออยู่นั้นวะเนี่ยไอ้เหี้ย
You shall not pass.
มากับกูพี่
เหี้ยนี่
ขอจิ้มหน่อย
อย่าอย่า
จิ้มหน่อยไอ้เหี้ยขอจิ้มหน่อย
คุยมันมาพอดีน่ะ
โอ๊ยไอ้เหี้ยโดนโดนเจ็บแล้วไม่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 
ก่อไว้
เออ
ก่อไว้ควายก่อไว้ดิ
ก่อไว้โย
ลื่น
โอ้จ๊อบมึงไม่ได้ดึงกูเลยไม่มีใครอยู่ทีเลย
คลื่นมันมาพอดี
เฮ้ยเล่นไอ้เหี้ยพีก่อนเลยไอ้เหี้ยนี่กวนตีนว่ะ เออไอ้โง่มันตายใส่ควายไปกูไอ้เหี้ยนี่ ไอ้โง่ เป็นไงกรรมตามสนองไอ้เหี้ยหน้า ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย กันบ้านระเบิดไว้สัตว์
กูเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไปไปปาระเบิดไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มึงต่อยกูเหรอต่อยกูเหรอ เฮ้ย
ระเบิดตกไปแล้ว
นี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปกูไปกู เอ๊ะทำเหี้ยอะไรกูเป็นจระเข้ก็ลงน้ำไปดิ ไอ้เหี้ยนี่อย่าเสือกไอ้ควาย ควายอะไร ควายอะไร
โอ้ย
เหี้ยนี่ เฮ้ยควายกูไปละ ว้า
เออ
ว เฮ้ยลื่นไอ้เหี้ยกล้วย
ไม่น่าจะแตกกันทุกคน
คอแตก จะหลบไม้ด้วย
เฮ้ยจะไปจะไป
จะไปจะไป ไอ้เดี๋ยวโดนกูเออ
เหี้ย
เหี้ย
ไอ้กูว่าอันนี้แม่งหนุกกว่าสะพาน
ก็เรียกสะพาน
โอ้ย
สะพานเหมือน ไอ้ไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยก๊อฟไอ้เหี้ยก๊อฟมันมันมัน
Help Help me
เล่นน้อยนะ
ตายซะเออ อ่าไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เอ้ย ไปกู ไปกูไปกู
ตลกกันสองคนนี้
ควาย ลงมาเลยมึง
โอ้ยเชี่ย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 
กูชนะเว้ยเอ้าไอ้เหี้ยนี่
ไม่ชนะ
ไอ้กิมยังรอดอยู่
ไอ้กิมไม่เนียนสัตว์อะ
อ๋อเหี้ยสองเหี้ยสัตว์เลย
เฮ้ย
ไอ้กูเล่นละยังไม่เล่นเลย ไอ้เหี้ยก็ไปเตะกูลงลอยรอบ
เออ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 
ไอ้เหี้ยจอ
เฮ้ย เฮ้ย
Chilling bro
ลื่นไปสัตว์
มึงไม่เนียนเลยไอ้สัตว์กูเห็น
เฮ้ย
เหี้ยอย่ามายุ่งกับกู ไอ้เหี้ยกู
I'm chilling
ไอ้เหี้ยไม่
มาดิ มาดิ
อย่าปล่อยกูกูบอกให้มึงปล่อย
ไอ้จ๊อบมึงได้เล่นบ้างไหมเนี่ย
กูตกน้ำแล้วกูขึ้นไม่ได้อะไอ้
ก็บอกว่าให้กดค้างก่อนแล้วค่อย space มา
เออ ฮะ ฮะ คุยอะไร ฮะมึงคุยอะไร
กูมองหน้าวะ
คุยอะไรอ่ะ
เกรดเจอ
คุยอะไรสัตว์ เฮ้ยเออมึงคุยอะไรล่ะไอ้หน้าเหี้ยลวงไป
ไอ้เชี่ยพี่อยู่โน่นไอ้เชี่ยพี่มันจะชนะ
มัน
ตายไปแล้วไอ้เหี้ย
มันระเบิด
โดนโดนช็อตสองทีก็ตายแล้ว
เหี้ยไม่งโชเวลตีจนตาย
ไอคิวเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า เฮ้ยไอ้เจ๊นางนี่กวนตีน นี่สัตว์ฮะ
ไอ้เหี้ย
อะไร ลงไปฮะ ฮะมึงทำเชี่ยอะไรเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไว้ ไว้
มานี่ มานี่ไอ้สัตว์มึงมากับกู
มึงอย่ามายุ่งกับกู
ลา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 
โอ้ยไม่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 ชิดชิดชิด
ไอ้พี่จะหลอยกูเหรอไอ้พี่จะหลอยกูไอ้สัตว์เป็ดไอ้เด็กเหี้ย
ตกน้ำไม่ได้
เฮ้ยคิว โดน
ราชาเนี่ย
รอหลอย
ราชาแม่งว่ายน้ำมาเร็วคิวว่ายน้ำเร็วจับเร็วจับจับจับ
คิวจับไว้คิว
จับไว้โอ้ย
ไอ้คิวลงไปแล้ว
จระเข้หัวคุยชนะเลย
ไอ้พีมรอหลอยทีหลัง
ไอ้เหี้ยอะไรแม่งกูตกน้ำไปเหี้ยน้ำไม่ลากกูตกน้ำไอ้สัตว์ กูเพิ่งขึ้นมา
ทำควยอะไรว้าไอ้เหี้ยจอม
ไอ้โก้
อ้าวเหี้ยระเบิด ลาก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิวกูอยากใช้ระเบิดอ่ะ
เอาดิ
ระเบิดได้ป่ะ
ของเอาเลยเอาเลยของขึ้นก่อนมึงอยาก เด็กเกี้ยมีไอ้เด็กเกี้ยมีเด็กเกี้ยมี
ไอ้ท็อปมึงเนียนไหน
หยุดพี่เดี๋ยวมันชนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันชนะเดี๋ยวจบ
เฮ้ยลุงไปพี่ลุงไปพี่ จับมันจับมัน เออยิงยิงเออสวยสวยไอ้คิวจับมาแล้วโยนมันเออ
ไม่ไม่ไปรีเคลียร์กันเหรอ
เอาไอ้กิมไปไอ้กิมค่ายกิม
สี่พอสี่ พอสี่แล้ว
หาไม่จบ
น่าเห็นไหมเหี้ย
สี่จบแบบนี้เดี๋ยวไป
เออ สี่อมง
อื้ออื้ออื้อ
ย่า ย่า
ต่อยกูทำเหี้ยอะไร
หมดละมุน
เฮ้ย เฮ้ย
แบบ
โอ้ย กูอยากลองใช้ระเบิดว่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยระเบิดกู ควายไอ้ควายควาย
ปล่อยเก้ โอ้ย
เฮ้ยนี่มันระเบิดนี่หว่า
เอาไปเลย
ไม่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 
มึงระเบิดว่ะ
ปล่อยระเบิด
โดนเลยควาย
เลยนิโม
โอ้ยปล่อยกู
ใจเย็นๆ ไอ้ก๊อฟสู้สู้ไอ้ก๊อฟสู้ตาย
เฮ้ยโยนมาเลยโยนมันโยนไอ้เป็ดควายนี่
เขาเขาตายยาก
ก๊อฟสู้ก๊อฟสู้เขา
เอ้ยโมงมัน
เลยก๊อฟสู้มัน
เออจับเลยจับมัน
ไอ้เหี้ย
มึงช้าไป
ไอ้เหี้ยหนักตกน้ำไปแล้ว
ไอ้เหี้ยระเบิด
เฮ้ยหนักระเบิดเกาะไว้เออ
เอาแค่ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
ติดกองไป
เออทำครัวอะไร ทำครัวอะไร
ครับแต่กินมันไม่ดีมันไม่ดี
ไอเดียม เออ เออ
I'm on fire.
เอออย่าอย่า
I'm on fire.
ไปนะ
มันยกชุดโคตรแรง
ไปนะไปนะ คือคือดี
I'm on fire.
ไอ้โคติดไฟไปไกล
I'm on fire. โอ๊ยไปหมด
เออจระเข้ควาย
พุ่งมาเลย
เออกูเล่นบางดิ
ระวังมันตาใส่ตัวเองนะ
เออ
ไอ้คิวจะชนะแล้ว
นี่
บอกว่า
กูไปรอดูก่อนแล้วกันไอ้คิวไปแล้ว
นี่แน่
เคยน่าจะนะ
คิวไม่ชนะดีกว่าไอ้เหี้ยสงสาร
เฮ้ย ระเบิดทำงาน
อาลาบา ลงน้ำไปอาลาบา
เออ
อ๋อคุณเนี่ยเป็นพุ่มอยู่แท้
อาลาบา
เฮ้ยไอ้ไอ้ไม่ได้หรอก โอ้ยระเบิด มึงระเบิด
ไอ้เหี้ยระเบิด
ไอ้เชี่ย
ไอ้คิวชนะ ใครปาระเบิดมาวะ
เหนื่อยจัด
ๆนี่ดูมงกุฎไว้สองอันเนี่ยดูไว้
เฮ้ยบางมันโดดบางมัน
ลงมาดิลงมาดิ
เฮ้ย
สัตว์
เออ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน้ำตากูไหลไม่หยุดเลยโอ้ยชุดชุดชุด โอ้
เหี้ยเสียวสัส
ไอ้เหี้ยโดน
ถ้ากูโยนกล้วยมาไว้ตรงนี้จะเป็นยังไงวะ เฮ้ยเหี้ยมันเกือบตายแล้ว
โอ้ยเหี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 ้ยโอ้ไม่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 
เกาะเชือกไว้
Got to do something. เฮ้ย
เฮ้ยใครเบียร์
เออ
โดนโดนไอ้ควาย
อ้า
เนี่ยไอพีมึงไม่มาแกล้งกูเราก็รอดแล้วไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไร
แบบไม่จังไรวะไอ้สัส
ก็ว่าเฮียเกินมันใหญ่ขนาดเนี่ย
เออ
ตายมา
เอ้ยเจ้า
โอ้ยปล่อยกูไอ้ควายปล่อยกู เอ้ยไม่ไปกูไปคนเดียวไอ้ควายอะไรเนี่ย
ย่า
เออมาแกล้งกูดิ
เตะแม่ง
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ไปก่อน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  ปล่อยกู
โมฟาซ่าไอ้เหี้ยไป
นี่แน่ ไอ้เหี้ยทีมกูต้องเหี้ยอะไร
มาดิ
ไม่นะ
จับมาดิ
มันจะตกแล้วไอ้เดียวไอ้ควาย
ไม่ต้องแย่งกัน
ผู้ข่าวผู้ฟาซา
ไปกู
เอาเจ็บเจ็บไอ้ไอ้ เอาเจ็บเลย
อ้าวโง่ไอ้โง่
ชนะเฉย
ลิงลืมกล้วย
โอ้ลิงชอบเทคโนโลยี
นี่แน่เทคโนโลยีไอ้ควาย
เทคโนโลยีเป็นของลิง
เดี๋ยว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 
ต้องเห็นกันตายทุกคน
แหมมันเล่นยังไงเนี่ยเล่นยังไง
อะไรกูจะถึงไงนะตายหนึ่งเดียวในแบบหมู่ชายชะกัน
ไม่จะไม่ลง เออไอ้เหี้ยมีเตะ
โอ้
กูกูทำเวิร์กอยู่เห็นปะ
มึงทำมึงทำเหี้ยอะไร
จะทำอะไรแค่ไหน
เอ้ย ไปเล่นไอพีดิไอพีมันยังรอดอยู่เปล่าเล่นมันเล่นมันก่อนเล่นมันก่อน
อะไร
มึงทำควยอะไรมึงทำควยอะไร
หยุดเล่นของอย่างนั้นก็อันตราย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแม่น
แม่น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 
เชื่อแม่นแบบไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้นั่นเกือบตก
เจออัปเปอร์คัตไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูเกือบจะรอดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้จอมไอ้ควายโอ้ย
ไอ้เหี้ย
กูเห็นใครร่วงตามกูลงมา
เรามาอย่างสันติ
โอ้โห
할 수가 없었죠. You are my everything. 별처럼 쏟아지는 운명에 그대라는 사람을
ไอ้เหี้ย
ฮะ
กูสับ
ฮะ ฮะ
กู
ฮะ
ใจจริงกูดูเอาเลย
เอายังไง
ไอ้ sniper sniper
เฮ้ย ยังไง ฮะ
sniper
อ่า
sniper sniper
อยู่ไม่โดนนะควาย เออ เออ
ยิงไม่โดนอีก
เออ
ความใจก็คือเขาว่า
เออ เฮ้ย
อย่าให้คิวชนะ
ไอ้จะติดสุดกู เป็นแค่กระต่ายจะตายกันก็
ดิ้งดิ ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
มันจะได้เลยเห็นไหม
หัว
โคตรแม่น
ไอ้เหี้ย
เหี้ยใครปาระเบิดอัดหัววะเด็กกัน